สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็คัดมา หนึ่ง คู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นโปรแกรมของฟุตบอลโรมาเนียนะครับ ระหว่างครูซครับพบกับสเตอัว บาคาเรสนะครับ ก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลครับก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสด บอลสเต็ป บอลเต็งครับ เรามีทีเด็ด วี ไอ พี แจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใครท่านไหนครับที่สนใจกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ครับก็แอดลิงก์ไลน์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับสำหรับคู่นี้ครับก็เป็นครูซครับพบกับสเตอัวบาคาเรสนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีครับที่สนามตาดิโอคอนสแตนตินนะครับผลงานที่พบกันล่าสุดครับทั้งสองทีมครับก็ทำได้แค่เจ๊ากันมาครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับสำหรับครูซนะครับเจ้าบ้านครับก็ชนะถึงสามเกมเลยทีเดียวครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับ สำหรับสเตอัวบาคาเรสนะครับก็ ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะฮะ ก็สำหรับทั้งสองทีมนะครับสำหรับ ครูซนะครับก็คว้าแชมป์เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสเตอัวครับอยู่อันดับที่สองนะครับก็วันนี้ก็เป็นทีมใหญ่ครับมาเจอกันนะครับที่หนึ่งกับที่สองนะครับ สำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับครูซนะครับ ก็คว้าแชมป์ลีกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรต้องกดดันนะครับสำหรับทีมครูซนะครับ วันนี้ก็จะส่งนักเตะสำรองลงนะครับเพราะว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนครับก็ให้โอกาสดาวรุ่งลงบ้างนะครับในวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ วางสามประสานด้านหน้าเป็นยุคส์ คอสตาเช่นะครับที่ลงไปทั้งหมดสามสิบสี่ประตูเอ่อสามสิบสี่นัดยิงไปสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็มีมาริโอรอนดอนนะครับ ลงไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดยิงไปสี่ประตูสองแอสซิสต์นะครับแล้วก็มี คอนสแตนตินฟาอุสนะครับลงไปทั้งหมดสามสิบแปดนัดยิงไปห้าประตูห้าแอสซิสต์นะครับวันนี้ก็ตำแหน่งอื่นก็จะเป็นการ rotation ของนักเตะ ที่ยังไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่นะครับเรามาดูฝั่งของสเตอัวบาคาเรสนะครับเตรียมส่งนักเตะที่ลงเล่นน้อยในซีซั่นนี้ครับเป็นสิบเอ็ดตัวแรกครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับสามประสานแดนหน้าก็จะเป็นอาเดียนิสตาครับที่ลงไปทั้งหมดแค่สี่นัดเท่านั้นเองครับแล้วก็มีฟอรินฮานาเซ่ครับลงไปทั้งหมดสามสิบสองนัดยิงยี่สิบสี่ประตูนะครับแล้วมีอเล็กซานดรูมูซี่ครับลงไปทั้งหมดหนึ่งนัดนะครับก็ถือว่านัดนี้ก็เป็นเกมที่ให้โอกาสของผู้เล่นสำรองกันทั้งสองคู่ครับเพราะว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ สำหรับ ฟุตบอลลีกโรมาเนียนะครับก็เดินมา เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายนะครับที่ครูซครับได้แชมป์ไปเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันแล้วครับสำหรับ ครูซนะครับ วันนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์ครับรองแชมป์ครับเป็นเกมที่ไม่มีผลอะไรนะครับสำหรับทั้งคู่ครับก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นครับอย่างไรก็ตามครับเนื่องจากทั้งคู่เป็นทีมใหญ่ครับก็จะ ส่งผู้เล่นมา ลงสนามสู้กันแบบ สมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับแต่ก็ดูสถิติแล้วครับครูซเป็นทีมที่สม่ำเสมอมากกว่าครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับถึง เป็นถึงดีกรีแชมป์ครับวันนี้ก็จะคาดว่าจะเปิด บ้านเอาชนะ บูคาเรสต์ได้อย่างแน่นอนครับก็ฟันธงไปที่ครูซครับชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้นะครับ